สวัสดีค่ะ น้องใบหม่อนตาข่ายเหล็กถักราคาถูกนะคะ โรงผลิตของเราอยู่ที่บ้านท่าควายตำบลท่าก้อนอำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนครเด้อค่ะเด้อ วันนี้จะมานำเสนอตาข่ายค่ะ อันนี้ก็เรียกตาสองนิ้วด้วยค่ะเด้อตาสองนิ้ว ลวดของเรามีตั้งแต่ สองจุดศูนย์ มิล สองจุดสี่ สองจุดเจ็ด แล้วก็ สามจุดศูนย์ มิล สามจุดสอง ก็มีนะคะเด้อ ตาข่ายของเราสวยเงางามนะคะ แล้วก็ผลิตใหม่ๆตลอดเลยนะคะสำหรับให้พี่น้องทุกท่านเลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็สั่งได้นะคะตาข่ายของเราผลิตใหม่ๆ ไม่มีสต็อกของไว้นะคะสดิเอเขาเรียกว่าอะไรนะ ผลิตตามออเดอร์นะคะ ผลิตตามออเดอร์ที่ลูกค้าต้องการด้วยค่ะเด้อ พามาดูตาข่าย อันนี้ตานิ้วครึ่งด้วยค่ะเด้อสูงเมตรห้าสิบค่ะ ตานิ้วครึ่งสูงเมตรห้าสิบ เราผลิตตั้งแต่ความสูงอยู่ที่ ห้าสิบเซนจนถึงสองเมตรเลยค่ะเด้อ ส่วนช่องตาของแม่น้องใบหม่อนตาข่ายเหล็กถักก็มีตั้งแต่ตานิ้วครึ่งถึงสองนิ้วด้วยค่ะเด้อ ผลิตตามความต้องการของลูกค้า รับรองลูกค้าประทับใจแน่ค่ะ สวัสดีนะคะ